สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นสามัญและวุฒิวิศวกรนะครับ เล่มนี้นะครับก็คือการวิบัติของอาคารสาเหตุและการแก้ไขนะครับของอาจารย์อรุณชัยเสรี เล่มนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่เตรียมตัว จะเขียนผลงานในระดับสามัญและวุฒิวิศวกรนะครับ เพราะว่านะครับ หนังสือเล่มนี้นะฮะมันจะมี สาเหตุนะครับสาเหตุของการวิบัติของอาคารต่างๆ เมื่อมันมีสาเหตุของการวิบัติ ก็จะมีเอาหลักความรู้นะครับ ทางวิศวกรรมเนี่ยไปแก้ไข ซึ่งมันตรงเลยทีเดียวนะครับสำหรับ การที่เราจะเขียนเล่มเพื่อยื่นเสนอผลงานสามัญและวุฒิวิศวกรนะครับ เราจะต้องมีเขาเรียกว่าประสบการณ์ ซึ่งการเรียนรู้จากคนสำเร็จเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ ซึ่งอาจารย์อรุณชัยเนี่ย เราให้ท่านนะครับเป็น ปรมาจารย์เบอร์หนึ่งนะครับ ในด้านวิศวกรโยธานะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์มีความเชี่ยวชาญนะครับ มีประสบการณ์นะฮะเป็นที่ปรึกษานะครับนี่นะฮะสังเกตดูนะครับ ในหนังสือก็จะมีรูปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นการซ่อมแซม อาคารที่แตกร้าวนะครับ โดยการฉาบปูน แล้วก็จะมีบทที่ 2 อย่างเช่น สาเหตุจะเกิดจากการผิดพลาดนะครับในแบบก่อสร้างนะฮะ เพื่อทำให้เราทำไมครับเราจะได้ไม่ต้องผิดซ้ำอีก นะฮะ ดีมากๆเลยนะครับ วันนี้เล่มนี้ผมขอเชียร์นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็ใช้เล่มนี้นะครับ อ่านแล้วมันเกิดไอเดียนะครับพอเกิดไอเดียปุ๊บเราก็มา apply กับงานของเรานะฮะ เห็นไหมครับ ภาพสีสวยงามมากเลยนะฮะ ก็จะมี สีเหลืองเห็นไหมครับ ก็มีลำดับภาพนะครับ แล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับ แล้วก็แก้ไขยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็จะ เป็นภาพสีเป็นแล้วก็กระดาษอาร์ตอย่างดีทั้งเล่มเลยนะฮะผมว่าเล่มนี้ดีมากๆเลยทีเดียว นะครับ ถ้ายังไงนะครับ เล่มนี้เหมาะสำหรับผู้รับเหมา ด้วยนะครับ แล้วก็พวกแบบแล้วก็ผู้ควบงานก่อสร้างนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่า ควรจะเอาเล่มนี้นะครับ ไว้สักเล่มหนึ่ง